ท่านผู้ฟังทั้งหลาย วันนี้วันที่ 22 กรกฎาคม 2531 เป็นวันเสาร์ สองตอนนี้บันทึกวันเดียวกันไล่เลี่ยกัน ตอนแรกลืมบอกว่ากำลังป่วย เวลาที่บันทึกนี้วันนี้ต้องล้างท้องมันป่วยมาก แต่ก็ไม่เป็นไร ในเมื่อมันใกล้จะตาย ก็ตายกับธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นของดี การพูดเรื่องตายรู้สึกจะเฟ้อเป็นบรรดาญาติโยม แต่ความจริงไม่เฟ้อความตายเป็นของจริง แก่มากก็ตายเร็ว นั่นหมายความความแก่คืบคลานเข้ามามันก็หมายถึงความตายเดินใกล้เข้ามา มันก็ไม่เป็นไร แต่ก่อนจะตายถ้ามีแรงอยู่ธรรมะของพระพุทธเจ้าที่มีความเข้าใจขนาดไหน ก็จะพยายามถ่ายทอดไว้แต่ว่าถ้าจะให้หมดมันคงไม่หมดแน่ เพื่อความเข้าใจนี่ดึงเอามาใช้ให้หมดไม่ได้แน่ ในบางอย่างก็เกินวิสัยของบุคคลผู้รับฟัง ก็ขอพูดแต่เท่าที่มันจะพึงพูดได้ เอามาถ่ายทอดกันไว้ ถ้าไม่เหมือนกับของใครก็ต้องขออภัยด้วยเพราะต่างคนต่างทำต่างคนต่างได้ ก็รวมความว่าคำว่าได้ไม่ได้หมายความว่าเป็นพระอริยเจ้า ก็หมายความต่างคนคำว่าได้ก็หมายถึงว่าได้ในความในการปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้านั่นเอง จะไปโมเมปาตานังเอาว่าคนพูดเป็นพระอริยะมันจะผิด มันจะผิดหรือไม่ผิดก็ไม่ควรคิด แต่คิดว่าไม่ควรพูดดีกว่า เรามาปฏิบัติตามท่านจะเป็นอะไรหรือไม่นั้นอย่าไปสนใจ ถ้าไปสนใจกับการบรรลุนั่นบรรลุนี่มันจะเป็นมานะกิเลส นี่กิเลสตัวนี้จะทำให้พวกเราพังลงอบายภูมิ ก็เป็นว่าตอนนี้ไปก็ขอพูดเรื่องอารมณ์พระอนาคามี เรื่องระงับนิวรณ์เห็นจะไม่ต้องบอกกันนะ แต่ก็ควรพูด ว่าคนฟังมีฐานะไม่เสมอกันมีกำลังใจไม่เท่ากัน นิวรณ์ห้าคือความรักในระหว่างเพศ แล้วก็ความโกรธความง่วงฟุ้งซ่าน อารมณ์สงสัย อย่าให้มีในใจถ้าอยากฟังละเอียดถอยหลังไปฟังอนุสติ ตอนนี้ไปก็เริ่มจับลมให้ใจเข้าออก ให้ใจเข้าให้ใจออกรู้ตามที่ฝึกมาแล้ว อย่าให้พูดมันจะช้า สิ่งที่ต้องทำเวลานี้อนาคามีที่สำคัญก็คือพรหมวิหารสี่ อันนี้ต้องยกพรหมวิหารสี่ขึ้นมาเป็นพื้นฐานเป็นฌาน รวมร่วมกับกายคตานุสติกาสุปกรรมฐานทั้งสองอย่างนี้เป็นฌาน ถ้าอย่างนี้ไม่ถึงฌานสี่ไม่มีหวังในความเป็นพระอนาคามี นี่ว่าการตามแนวของตำรานะ ตามแนวของการปฏิบัติอีกเรื่องหนึ่งต่างหาก ถ้าตามแนวของปฏิบัติจริงๆเมื่อถึงพระโสดาบันแล้วเขาไม่เข้าอนาคามีกัน เขาจับอารมณ์พระอรหันต์เลย อารมณ์พระอรหันต์เขาจับตัวท้ายคือตัดอวิชชา ตัดความรู้สึกพอใจในมนุษย์โลกเทวโลกกับพรหมโลก ที่มีความรู้สึกมนุษย์โลกดีพรหมโลกดีเทวโลกดีไม่มี เขาต้องการนิพพานตรง แล้วหันก็ไปตัดโลภะโทสะโมหะ เขาล่อกันย่อๆแบบนี้นะ เมื่อแล้วก็เห็นร่างกายแล้วเอาจิตเข้าไปวางเฉยในร่างกายในวัตถุทุกอย่าง จะเพิ่มพูดเลย ที่ว่ากันเขาทำถึงพระโสดาบันแล้วเขาเข้าอย่างนี้เขาไม่เข้าอนาคามีกัน อารมณ์ของคนก็ไม่เท่ากัน กำลังวาสนาบารมีไม่เท่ากัน ถ้าไปพูดแบบนั้น คนที่กำลังใจไม่ถึงบารมีกำลังใจเต็ม ถ้าคนที่กำลังใจเต็มไม่ครบวาสนาบารมีไม่ถึงอรหันต์ก็ยุ่ง อันนี้ทั้งหมดว่าตามตำราตามวิสุทธิมรรค ก็หันมาจับอารมณ์พระอนาคามีอันดับแรก พรหมวิหารสี่ พรหมวิหารสี่นี่ต้องเป็นฌาน แต่พรหมวิหารสี่เมื่อกี้พูดว่าต้องเป็นฌานสี่ ถ้าไปอารมณ์คิดเป็นฌานสี่ไม่ได้ แต่เป็นฌานหนึ่งได้แต่มีอารมณ์ทรงตัว คือมีพรหมวิหารสี่เกาะใจเต็มอัตรา ตัดความโกรธ ความพยาบาทออกไป นี่ความจริงก็จะข้ามตัวนิดไม่เป็นไรนะ ตัดความโกรธความพยาบาทออกไปเสีย มีแต่อารมณ์ความรัก ความสงสาร ความหวังดี และก็เฉยและเมื่อเกินวิสัย อารมณ์ต่างๆอยู่ในกฎเกณฑ์ของธรรมดา จำไว้ให้ดีว่านัตถิโลเกอนินทิโต ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าคนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลก ข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญที่สุด คนจะตกในสภาพของความโกรธ ได้ก็เพราะถ้อยคำของคนอื่น ในเมื่อคนอื่นเขานินทาว่าร้ายเขาเสียดสีเขาด่า เราไม่ชอบใจเราก็โกรธ ตอนนี้ถ้าอารมณ์ของพระอนาคามี เห็นเขาเสียดสีเขาด่าเขานินทาเขาว่าร้าย แทนที่จะโกรธ แต่ถ้ามีเมตตาอยู่แล้ว เมตตาความรักก็ไม่โกรธในคนรัก แถมกลับสงสาร สงสารเพราะอะไรเพราะว่าคนยิ่งมีจิตบริสุทธิ์เกิดขึ้นมาก ไปด่าเข้าไปนินทาเข้าไอ้ผลร้ายมันก็สะท้อนเข้าไปหาคนด่าคนนินทาหนัก ก็มีความสงสารผมคิดว่าคนนี้มีจิตวุ่นวาย มีความหลงผิด เพราะถ้อยคำของคน จะทำให้คนอื่นเป็นไปตามถ้อยคำของเรามันเป็นไปไม่ได้ เราอยากจะแช่งเขาตายเขาก็ไม่ยอมตาย จะด่าเขาเป็นสัตว์เขาก็ไม่ยอมเป็นสัตว์ จะแช่งให้เขาป่วยไข้ไม่สบายเขาก็ไม่ป่วยไข้ไม่สบาย ในเมื่อเป็นไปไม่ได้ตามนั้นอารมณ์กลุ้มมันก็เกิด มันก็กลุ้มมาก กลุ้มมากนะเข้ามีแต่ความเดือดร้อนกินไม่ได้นอนไม่หลับ ยิ่งคิดประทุษร้ายเขาแบบไหนก็ตามคนที่ถูกเราคิดประทุษร้ายเขายังไม่มีอะไร เขายังกินได้นอนหลับตามปกติ แต่คนคิดในเมื่อมีความคิดยังไม่สมหวัง ก็วางแผนเรื่อยๆไป กินไม่ได้นอนไม่หลับอะไรเกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นมาก็คือโรคประสาทติดตามมา เมื่อโรคประสาทเข้ามาถึงเป็นอะไรบ้างเริ่มเป็นคนบ้า ปกติความบ้าก็มีอยู่แล้วเพิ่มความบ้ามาอีกเพราะความโกรธ คนมีอารมณ์โกรธก็เหมือนคนบ้า สิ่งไรที่ไม่น่าจะทำวาจาหยาบคายไม่น่าจะทำอาการหยาบคายไม่น่าแสดงออกก็แสดงออก ก็เป็นความบ้าที่รักษาได้ยาก หมอแผนโบราณก็ดีหมอแผนปัจจุบันก็ดีไม่มีความสามารถรักษาโรคนี้ได้ ฉะนั้นขอท่านทั้งหลายจงละความบ้า หันเข้ามาจากความดีที่มีอารมณ์เยือกเย็น คือตั้งเมตตาเป็นที่ตั้ง กรุณาความสงสารมุทิตาจิตอ่อนโยน ยอมรับนับถือความดียินดีด้วย อุเบกขาสิ่งใดถ้าเกินวิสัยเขาด่าเขาว่ามาไม่ชอบใจ เราก็วางเฉย ก็คิดว่าเราจงอย่าต่อต้านคนบ้า ต้องคิดเหมือนที่พระพุทธเจ้าท่านคิด ถ้ามีพราหมณ์4 คนมาด่าไม่ใช่เวลาเดียวกัน เพื่อนด่าแล้วเพื่อนอีก3 คนก็มาด่า ด่าเหมือนกันเมื่อด่าจบ เขาก็ชี้มือชี้หน้าพระเจ้าบอกว่าพระสมณะโคดม แกแพ้ข้าแล้ว พระพุทธเจ้าถามว่าตถาคตแพ้เธอตรงไหนล่ะ เขาก็บอกว่า แกข้าด่าแกแกไม่ด่าตอบแกแกแพ้ข้า พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่าพราหมณ์ดูสมณพราหมณะดูก่อนพราหมณ์ ตถาคตมีความรู้สึกว่าบุคคลใดโกรธตถาคตมา ถ้าตถาคตโกรธตอบตถาคตน่ะ เลวกว่าคนนั้นนะ ก็บังเอิญพราหมณ์ทั้ง4 คนเป็นบัณฑิตอยู่บ้าง ฟังถ้อยคำแบบนี้แล้วก็ตกใจคิดว่าเราเลวมากเสียแล้ว นั่งกระยองยกมือไหว้ขอเข้ามา ขอฟังเทศน์ แล้วก็บวชในที่สุดก็เป็นพระอรหันต์ ฉะนั้นท่านนักปฏิบัติ จงถือระบบตามที่พระพุทธเจ้าทรงปฏิบัติมา ไม่ใช่วันที่แรกมันก็อาจจะนิ่งเฉยๆอดใจ ทีหลังอดนานๆเข้าใจมันชินใจจะมีอารมณ์ปกติ เห็นหน้าคนมีความรัก เห็นหน้าสัตว์มีความรัก รักมาแล้วเกิดความสงสาร ถ้าเขาได้ดีดีใจกับเขา ร่วมดีใจร่วมกับเขาแต่เขา มีภัยหนักช่วยไม่ได้ก็วางเฉยไม่ซ้ำเติม พรหมวิหารสี่นี้ มีไว้สำหรับตัด ปฏิฆะคือความไม่พอใจ อารมณ์ที่เข้ามากระทบกระทั่งทำให้เราไม่พอใจแม้แต่เล็กน้อย ถ้าเราถูกด่าหนัก เราก็ไม่โกรธ ถูกด่าเบานินทาเบาเราก็ไม่โกรธ กระทบกระทั่งนิดหน่อยเราก็ไม่มีความรู้สึก อย่างนี้แปลพระอนาคามีอันดับแรกยัง ได้ครึ่งของพระอนาคามี ถ้าหากว่าเราใช้พรหมวิหารสี่ไม่เป็นที่ถูกใจกำลังใจไม่เข้มแข็งพอ ก็คุมพรหมวิหารสี่ไว้ใช้กสิณเป็นกำลัง กสิณที่จะใช้คือกสิณสีแดงสีเขียวสีขาวสีเหลือง สามสีนี้อย่างใดอย่างหนึ่ง ทำกสิณให้เป็นฌานสี่กสิณทำฌานง่ายเป็นกรรมฐานหยาบ ให้กสิณให้เป็นฌานสี่มีอารมณ์ทรงตัวกำลังของฌานสี่ของกสิณจะเข้ามาคุมพรหมวิหารสี่ได้ดีมาก และสามารถมีกำลังตัดกิเลสคือโลภคือโทสะความโกรธได้ดี โทสะไอ้ปฏิฆะเนี่ยอารมณ์กระทบกระทั่งโทสะเป็นความโกรธ นี่ในเมื่อปฏิบัติในกสิณสี่อย่างอย่างใดอย่างหนึ่งกสิณที่อย่างนี้ไม่ต้องใช้ทั้งสี่อย่างนะ ใช้อย่างใดอย่างหนึ่ง อยากจะทราบคอยฟังรายละเอียดในตอนที่พูดเรื่องกสิณข้างหน้า ในเมื่อกสิณทรงฌานสี่แล้วอารมณ์ปกติจะสามารถทรงพรหมวิหารสี่ได้ดี ในเวลานั้นร่วมกันก็ต้องเข้ามาหาสกายทิฏฐิ ความรู้สึกของร่างกายคือต้องเข้ามา เห็นว่าร่างกายนี้เป็นอนิจจังมันเป็นของไม่เที่ยง ทุกขังเป็นทุกข์อนัตตาสลายตัวในที่สุด ถ้าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา เลยนั่งโกรธหาตะวักตะบวยอะไร อารมณ์โกรธเป็นอารมณ์ของอบายภูมิเราทิ้งมาจากพระโสดาบันแล้วอารมณ์นี้ คืออารมณ์ต้องการอบายภูมิเราทิ้งมาจากพระโสดาบัน ถ้าเรามาโกรธตอนนี้เรากลับไปอบายภูมิอีกความเป็นโสดาบันก็สลายตัว อย่าลืมว่าจิตเข้ามาถึงจุดนี้แล้วความเป็นพระโสดาบันไม่สลายนะ พระอริยเจ้าเนี่ยท่านได้แล้วก็ได้เลย ไม่มีคำว่าเสื่อมไม่มีคำว่าถอยหลังมีแต่ดีขึ้น ในเมื่อพรหมวิหารสี่มาตั้งกสิณสี่ทรงตัว มาจับสกายทิฏฐิ เห็นว่าร่างกายมันต้องพังต้องสลายตัวอารมณ์โกรธก็ไม่มี มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าไอ้คนด่ามันก็ตายคนถูกด่าก็ตาย วาจาด่าก็สลายตัวไปเป็นอนัตตาพูดแล้วก็หายไป ไม่มีอะไรเป็นเครื่องยึดถือ ไม่มีอะไรก่อตัวแค่นี้ก็พอ เดี๋ยวจะไม่จบกันที่เนี่ย ต่อไปก็เป็นการเข้ามาตัดกามฉันทะ ใช้ กายคตานุสติกับอสุภกรรมฐาน ตามที่กล่าวมาแล้วในอนุสติ กายคตานุสติ กายมีอาการ32เอาธาตุสี่เข้ามารวมด้วย ให้การธาตุที่สองมาจากธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟนี่จะไม่อธิบายไม่ใช่ตำรา มันไม่มีความแน่นอนเต็มด้วยความสกปรกโสโครก นี่ความสกปรกมาจากไหน ร่างกายเราเลี้ยงด้วยอาหาร อาหารที่กินเข้าไปทั้งหมดเนี่ย มันเป็นอาหารมาจากพื้นฐานของความสกปรกปุ๋ยที่ทำให้ต้นไม้เกิดพืชเกิดมันสกปรก ปลาและสัตว์มีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองมีขาวสกปรกทั้งหมด เวลาที่เราจะกินอาหารก็พิจารณาอาหาร ว่าอาหารนี่เป็นพื้นฐานมาจากความสกปรกโสโครก เรากินเข้าไปร่างกายสร้างโดยอาหารก็สกปรก ในเมื่อร่างกายสกปรกอะไรบ้างเป็นที่รักดูร่างกายของเรา ถ้าดูร่างกายคนอื่น ถ้าอย่างนี้เป็นเอกคตารมณ์ทั้งหมด ถ้าต้องการฟังละเอียดไปดูเอาไปฟังอนุสติ เมื่อตัดได้สองอย่างคือว่าตัดความรักแต่ร่างกายเสียได้ร่างกายสกปรกก็เป็นนิพพิทาญาณ เกิดอารมณ์เบื่อหน่ายในร่างกายทั้งหมดร่างกายเราเราก็เบื่อมันสกปรก ร่างกายคนอื่นเราก็เบื่อมันสกปรกร่างกายสัตว์เราก็เบื่อมันสกปรก แต่ก็ไม่คิดทำลายเพราะมีเมตตามีกรุณา เมตตาความรักมีอยู่กรุณาความสงสารมีอยู่ เบื่อจึงถึงที่สุดคล้ายกับว่าร่างกายของเราร่างกายอื่นเหมือนกับสุนัขเน่า มันเกาะร่างกายเหม็น อารมณ์ที่เป็นกามฉันทะมีความรักในเพศก็ดี ความโกรธก็ดีก็สลายตัวไป อย่างนี้เป็นพระอนาคามีขอพูดจะย่อเพื่อเวลามันน้อย เวลาประมาณ10 นาทีนี่ขอพูดถึงพระอรหันต์ <coughs> เมื่อตัดสังโยชน์ได้5 ข้อคือสกายคือว่า กามฉันทะกับปฏิฆะได้แล้วนะต่อมาเป็นพระอรหันต์ ว่ากันตามแบบ ก็มาตัดอีก5คือรูปราคะอรูปราคะมนะอุทธัจจะอวิชชา รูปราคะความจริงตอนนี้ปัญญามีมากแล้วเป็นของไม่หนัก รูปราคะได้กับรูปฌาน อรูปราคะคืออรูปฌาน คำว่าตัดนี่ก็หมายความไม่หลงไหลในรูปฌานและอรูปฌาน โดยมากท่านที่ปฏิบัติกรรมฐานบอกทำมาตั้ง20 ปีไม่มีอะไรเป็นผล ก็เพราะหลงในรูปฌานและอรูปฌาน เข้าใจว่ารูปฌานก็ดีอรูปฌานก็ดี เป็นของเลิศ เกาะอยู่ตามนั้นก็ไม่ไปถึงไหน คำว่าฌานโลกีไม่มีการทรงตัว มันขึ้นกับร่างกายร่างกายดีฌานก็หนักแน่นร่างกายไม่ดีฌานก็ไม่หนักแน่น ฌานก็สลายตัวบ้างเสื่อมไปบ้างก็เกิดความกลุ้ม ก็รวมความรูปฌานและรูปฌานในสองรายการนี้เรามีไว้เราต้องมีไม่ใช่ทิ้ง แต่ก็ไม่หลงไม่คิดว่าเราเลิศแค่นี้แล้ว คำรูปฌานกับรูปฌานไม่ใช่ของเลิศ เป็นกำลังช่วยปัญญาห้ามหันกิเลส ตอนนี้ ในเมื่อเราพิจารณาแบบนี้แล้วก็คิดว่ารูปฌานก็ดีอรูปฌานก็ดีเป็นของดีไม่ใช่ของเลว แต่เราจะติดอยู่แค่นี้ไม่ได้เราต้องก้าวต่อไป ใช้กำลังรูปฌานและรูปฌานทั้งสองอย่างหรืออย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ตามที่ได้นะ บางท่านจะไม่ได้รูปฌานจะกลุ้มไม่ต้องกลุ้ม คือไม่จำเป็นต้องกลุ้มถ้ายังไม่ได้รูปฌานก็ใช้แค่รูปฌานก็พอ เราไม่ต้องการเป็นพระ อรหันต์ขั้นสุดท้ายคือเป็นสมิทายาน อรหันต์สุขเวโกนี่เราสอนกันขั้นสุขวิปัสสโกนะ วันนี้ก็ยังไม่สบายมากอยู่ ไม่จะตายวันนี้หรือยัง ไม่จะตายก็ตายไป ถ้าขั้นสุขวิปัสสโก ก็เอาแค่รูปฌานก็พอ รูปฌานที่ผ่านมามันทรงตัว เราใช้กำลังรูปฌานหรืออรูปฌานด้วยก็ได้ เข้าไประงับตัดกิเลสตัวต่อไปคือมานะการถือตัวถือตน การตัดกิเลสนี่ใช้กำลังมโนยิทธิช่วยตัดจะง่ายมากจะพูดทีหลังจะพูดต่อไปนี้นะ แต่ว่าเจ้าเทปหน้าไม่ใช่เทปนี้ มานะการถือตัวถือตนไม่ควรมีในเรา ถือไปก็ไร้ประโยชน์ คนเกิดในฐานะเช่นไรรูปร่างแบบไหนมันก็ตายด้วยกันหมด ร่างกายก็สกปรกเหมือนกันหมดตามหลักของพระอนาคามี ร่างกายก็ทรุดโทรมแก่เฒ่าเหมือนกันหมดตามหลักของอนิจจัง ร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเรามีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราตามหลักของพระอรหันต์ ในเมื่อร่างกายมันต้องพังมาถือตัวถือตนคือถือร่างกายไม่มีประโยชน์วางทิ้งไปเลย กับคนกับหมูกับหมาแล้วคบได้หมดไม่รังเกียจกัน คำว่าไม่รังเกียจก็ไม่รังเกียจในฐานะที่ร่างกายมีธาตุสี่เหมือนกัน แล้วต่อไปก็อุทธัจจะอารมณ์ฟุ้งซ่าน ตอนนี้เป็นอาตมรรคนะที่พูดเนี่ย ไม่ใช่คนพูดนะ เป็นหลักการคือวิชาการของอรหัตมรรค ตอนนี้อารมณ์อรหัตมรรคยังมีลมฟุ้งซ่านอยู่ จะถามว่าฟุ้งซ่านเหลวไหลนิวรณ์หรือ ก็ต้องตอบว่าไม่เหลวไหลความฟุ้งซ่านของท่านยัง มีบ้างเล็กน้อย คือมีไม่เหมือนเรา คือว่าไม่ฟุ้งซ่านในด้านอกุศล บางทีเวลาภาวนาบ้างพิจารณาบ้างก็คิดอื่นเฉยไปนิดไม่เกี่ยวกับกามารมณ์ไม่เกี่ยวกับความโกรธ บางครั้งมันเหนื่อยหนักๆเข้าบอกนอนแค่นี้ก็พอวะ มันตายแค่ตอนนี้เราก็ไปนิพพานได้แล้วทำไมเหนื่อยทำไม มันยังไม่ไปนิพพานไม่ได้ก็ไปอยู่โน่นสัมบดีพรหม ไปอยู่พรหมชั้นที่16แล้วก็ไปนิพพานเองอาจจะฟุ้งไปนิด แต่ต่อมาถ้ากำลังดีขึ้นแต่ก็บอกไม่เอาแล้ววะ ไปนิพพานในชาตินี้เลยดีกว่าอีกนิดเดียวก็ไปอัตผลแล้ว แค่ฟุ้งเล็กน้อย ต่อมาก็ตัดตัวสุดท้ายคืออวิชชาตอนนี้ตัดไม่ยากไม่ง่ายแล้ว เพราะทุกอย่างมีความเข้าใจหมดแต่ว่าสุขาวสโกนี่ก็รู้สึกหนักๆอยู่นิดหนึ่งเพราะมองไม่เห็นของจริง ยังไม่มีความเป็นทิพย์ไม่รู้จักเทวดาไม่รู้จักพรหม รู้จักตามพูดตามบอกแต่ว่าไม่เคยไปไม่เคยเห็นขาดทิพยคุยาน ก็ต้องนั่งนึกใช้ปัญญาหนักหน่อยว่าการเกิดเป็นมนุษย์เทวดาและพรหมมันก็ไม่ดีนะ มันมีทุกอย่างนี้เวลานี้เราเข้ามาถึงตอนนี้แล้วธรรมะมันก็มีทุกข์ ทุกข์ประจำก็คือหิวมันหิวทุกวัน หนาวทุกวันร้อนทุกวันปวดอุจจาระปวดปัสสาวะมันทุกข์ ร่างกายเปียป่วยไข้ไม่สบายมันเป็นทุกข์ ถ้าเราจะทิ้งมันไว้บังเอิญไปเผลออีกชาติหนึ่งไปเกิดเข้า มันก็มีทุกข์อีก แต่เข้ามาถึงนี้เราไม่เกิดเราไปเป็นเทวดาหรือพรหม แต่เทวดาหรือพรหมก็ยังต้องมีอารมณ์ ต้องมีงานของเทวดาหรือพรหมไม่เกิดประโยชน์ เราลัดไปตัดไปหานิพพานเลยคือตัดอวิชชา เห็นว่ามนุษย์โลกเทวโลกกับพรหมโลกไม่มีอะไรดี หมดดี น่ารักก็ไม่น่ารัก ชอบใจก็ไม่ชอบใจ จิตใจมีอารมณ์เป็นสุข <coughs> ตอนถึงอรหันต์นี่ไม่ใช่นิพพิทาญาณแล้วตัวนิพพิทาญาณหายไป คือกำลังนิพพิทาญาณของอนาคามีนะยังหยาบอยู่ ยังถือว่าหยาบ ตอนนี้มีความรู้สึกอย่างเดียวคือสังขารุเปกขาญาณ สังขารุเปกขาญาณอารมณ์มันเฉยทุกอย่าง ความรู้สึกต้องมีไม่ใช่ไม่คิดมีคนมาถามว่าถ้าเราเลิกคิดกิเลสมันไม่กวนใจใช่ไหม ถามอย่างนี้ก็ไม่อยากตอบไม่ใช่เกลียด มันเกินวิสัย คนถ้ายังมีลมหายใจอยู่มันต้องคิด แล้วก็ถ้าถามว่าเฉยยังไงก็ตอบอารมณ์มันเฉยคิดเหมือนกันคิดแบบคนเฉย นั่นก็หมายความว่าทุกอย่างเห็นคนก็เฉยความรักในเพศไม่เกิดขึ้นความเกลียดไม่เกิดขึ้น ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของร่างกาย ที่ธาตุสี่เข้ามาประชุมกันแบบนี้มีอาการ32มีความสกปรกโสโครก แต่อนิจจังไม่เที่ยงทุกขังเป็นทุกข์อนัตตาสลายตัว เมื่อมีความรู้สึกอย่างนี้มันก็เฉยไม่จะเป็นยังไงก็ช่างของมัน ร่างกายเป็นหน้าที่ของร่างกายจิตใจเป็นหน้าที่ของจิตใจ ร่างกายจะแก่เป็นหน้าที่ของร่างกายใจไม่ต้องไปช่วยมันแก่ ร่างกายจะป่วยก็ไปช่วยเป็นหน้าที่ของร่างกายไม่ใช่ใจอยู่ช่วยมันป่วย ร่างกายจะตายก็เป็นหน้าที่ของร่างกายไม่ใช่หน้าที่ของใจใจไม่ต้องไปช่วยมันตาย รวมความถ้ามันไม่ตายอยากตายมันก็ไม่ตาย เพราะความอารมณ์อยากผิดปกติไม่มีในพระอรหันต์ เมื่ออารมณ์เป็นสุขด้วยความเยือกเย็นเพราะสังขารุเปกขาญาณ คำว่าดีพิเศษในโลกไม่มีสำหรับพระอรหันต์ ทุกอย่างท่านถือเป็นกฎธรรมดาไปหมด เมื่อธรรมดาเป็นยังไงจิตใจยอมรับนับถือธรรมดาจิตใจก็ไม่วุ่นวาย ร่างกายแก่ก็เรื่องของมันร่างกายป่วยก็เรื่องของมันร่างกายตายก็เรื่องของมัน ตรงความว่าเป็นหน้าที่ของมันไม่ใช่หน้าที่ของเราเราคือจิตเหลือที่สมานกาย กำลังใจพระอรหันต์อยู่จุดเดียวคือพระนิพพาน แล้วก็มีพรหมวิหารสี่ครบถ้วน แต่ว่าจะเมตตาควรแก่การเมตตา กรุณาควรแก่การกรุณาไม่ใช่เมตตาส่งเดช เชียงใดถ้าผิดธรรมผิดวินัยอรหันต์ก็เมตตาไม่ได้ต้องวางเฉยใช้สังขารุเปกขาญาณโลเบขา รวมความว่าตอนนี้ก็ถึงเข้าเขตอรหันต์ก็จบกัน ขอบรรดาท่านผู้ฟังทุกท่านจงปฏิบัติตามอัธยาศัยของท่าน เพราะการปฏิบัติจริงๆนะไม่ต้องไปเอาไกลเริ่มจับตั้งแต่พระโสดาบันมาเลยดีกว่าไม่ต้องอ้อม เข้ามาใกล้เข้ามาหาจุด แล้วก็จึงรู้จุดจบสำหรับท่านนักปฏิบัติที่กลุ่มคือไม่รู้จุดจบอรบรรดาท่านพุทธบริษัท ลิ้นมันก็ไม่ฟัง บังคับมันไม่ได้มันรัวไปบ้างพูดเร็วไปบ้าง เสียงเบาไปบ้างหนักไปบ้าง เวลานี้ก็เหลืออีก25วินาทีขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี